อ่ะโอเคเดี๋ยวนี้มาดูวิธีการติดตั้งนะ แกะออกจากซองนะคำหาปลั๊ก OBD อยู่แถวนี้นี่เลยปลั๊ก OBD เห็นไหมถ่ายเห็นไหม
Political
ตรงนี้ปลั๊กขาวๆมุดดูนะ
served those planes.
โอเค
The Theater Command of the People's Liberation Army said
นี่นะ แล้วก็เสียบนี่เข้าไป
have joint combat readiness patrols and active combat drills
โอเค จากนั้นก็
in airspace above Taiwan
เปิดบลูทูธที่เครื่องโทรศัพท์
the Taiwan the assault.
นะ ตัวนี้ต้อง on ด้วยนะต้อง on รถด้วยนะต้อง on ระบบรถด้วยนะเปิดบลูทูธที่เครื่องโทรศัพท์
The aim was
แล้วก็สแกนหาคำว่า OBD นะ OBD2 แล้วก็เชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อถึงกันแล้วก็แปลว่าโอเคมันรู้จักกันแล้วต่อไปก็ไปเปิดแอปพลิเคชันเลย นะเดี๋ยวตอนโหลดแอปเราจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งโอเค โอเค เมื่อครั้งก่อน เชื่อมต่อบลูทูธกับเครื่องได้แล้วนะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเข้าแอปที่สั่งให้โหลดไว้ ก็จะมีแอป Hybrid Assistant นะครับ Hybrid Assistant ตัวนี้ ครับ จะใช้งานออนระบบก่อนครับ แล้วก็เปิดใช้งานเลยถ้าเชื่อมต่อกันแล้วนะบลูทูธกับโทรศัพท์ อ๋อลืมเปิดบลูทูธต้องเปิดบลูทูธที่เครื่องด้วยนะ โอเค OBD2 เรียบร้อย ทีนี้เราเชื่อมต่อได้ละ การทำงานก็ไม่มีอะไรอันนี้จะเป็นดูอุณหภูมิเครื่องยนต์ อุณหภูมิมอเตอร์อุณหภูมิอินเวอร์เตอร์อุณหภูมิภายนอกอุณหภูมิภายในอุณหภูมิของโทรศัพท์ แค่นี้อันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ไฮบริด อันนี้จะเป็นรอบของเครื่องยนต์ อันนี้จะเป็นอันนี้อุณหภูมิของแบตเตอรี่ไฮบริด วิธีใช้ให้ใช้ให้ทัชตรงนี้ให้เป็นตัว A ตั้งเป็นโหมด